น้องพี่นะคะ น้ำจิ้มเอาไหม สวัสดีค่ะ กำลังกินข้าวเที่ยงค่ะ <chuckles> มื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้กินข้าวช่วง สิบเอ็ดโมง ก็เลยกินข้าวเที่ยง มื้อนี้มี มีข้าวกล่องนะคะ กินข้าวกล่อง มาจ้ะกินข้าวนำกัน ผู้ใดเข้ามาในไลฟ์แล้วกินข้าวนำกัน ข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ก็แซ่บนะคะ มื้อนี้ อ่า พอดีเป็นมื้อดีเนาะ เป็นมื้อดีดี เป็นมื้อวันเกิดของน้องแอ้มเนาะ มาคุยกันนะคะ ตอนเที่ยงพอดี อ่า สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที บ่รู้ว่านาฬิกาตรงเป๊ะกับเมืองเมลเบิร์นบ่นะคะ แต่ว่าที่มองเห็นก็คือเที่ยง เที่ยงกว่านะคะ มาจ้ะกินข้าวนำกัน อ่า มื้อนี้คำแรกเนาะ คำแรกของวันเนาะ กับการ คุยกันเนาะทุกคน มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ วันเกิดของน้องแอ้ม มื้อแลงผู้ใดไปนะคะ ที่เขาใหญ่ไพวัลเล่เนาะ อยู่เขาใหญ่ผู้ใดไปแน่นะคะ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นในไลฟ์มันก็น่าผู้ใดไปนะคะ เว้าบรรยากาศสู่ฟังแหน่เด้อ <chuckles>
ใส่คือว่าแหม่มเป็นไข้อ่ะ
แม่นครับ
ไปหาหมอหรือยังอ่ะกินยาแล้วใช่ไหม
ไปหาหมอมาแล้วก็มาเป็น
ข้าวมันไก่ที่บ่ติดมันค่ะทุกคน
มื้อนี้น่าจะไข้ขึ้นแล้ว
อร่อยมาก
มาพูดได้เหรอ
มาค่ะ
มาพูดเอาน้ำซุปบ่ค่ะ
บ่
<laughs> ข้าวมันไก่ที่บ่ติดมันแซ่บทุกคน ตอนเที่ยงที่หิวๆเนาะ มื้อแลงผู้ใดไปงานวันเกิดแหน่ เว้าสู่ยายฟังแหน่เด้อ ผู้ใดมีโอกาสได้ไปก็ได้นะคะ อยู่ที่เขาใหญ่ อย่าลืมเวลาเด้อทุกคน บ่ายสองนี้นะคะ ต้องไปลงทะเบียน เนาะ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอม บ่ายสองเนี่ยก็ไปลงทะเบียน นะคะ ไปลงทะเบียนเอา เอากุญแจห้องเนาะ ไปลงทะเบียนเอากุญแจห้อง แล้วก็รับเสื้อเนาะ แล้วก็เข้าไปในงานวันเกิด อ่า ทีมของแอมเพิ่นจัดงานวันเกิดให้น้องเนาะ แซ่บค่ะ <chuckles> อยู่ที่ไพร์วัลเล่เขาใหญ่นะคะ มื้อแลงฮอดห้าทุ่มทุกคน ตามเวลาที่กำหนดการที่ทีมงานเพิ่นขึ้นไว้ในเพจเนาะ ก็คือบ่ายสองไปลงทะเบียนเข้าร่วมงาน แล้วก็รับเสื้อ แล้วก็รับกุญแจห้องนะคะ กินคำใหญ่ๆเพราะมันแซ่บ <chuckles> งานก็จะดำเนินไปเรื่อยเนาะ สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกานี่ร่วมกิจกรรมอยู่ อยู่ลานกิจกรรมของรีสอร์ทเด้ทุกคน อร่อยค่ะทุกคน <chuckles> แซ่บ นะคะ สิบเก้านาฬิกา กะ ผูกคอต่อแขน ในงานวันเกิดเนาะ สิบเก้านาฬิกา ส่วนยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปหลังจากผูกคอต่อแขนแล้วก็ กินข้าวนะคะ กินข้าวร่วมปา กินปลาร่วมโตนะคะ กับ เอฟ ซี แฟนคลับ หลังจากนั้นก็สิเป็นม่วนๆกันเนาะ ร้องเพลง น้องแอมก็สิมอบเพลง ให้สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ม่วนกันเนาะ อืม ไผบ่ได้กินข้าวเที่ยงมากินนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ยายบ่ได้กินข้าวเที่ยง <chuckles> ก็เลยมากินอ่างทุกคน <chuckles> ด้วยข้าวมันไก่แสนอร่อย <chuckles> เป็นข้าวมันไก่ที่ บ่ค่อยมีน้ำมันเนาะ บ่ติดมัน มีตับนำทุกคน <chuckles> มาค่ะกินข้าวนำกัน อืม เอฟ ซี ผู้ใดไปมาคอมเมนต์เว้าสู่ฟังแหน่เด้อจ้า แลงนี่ มื้อคืนนี้นะคะ หลังจากคุยเรื่องน้องแอมแล้ว ก็เลยไปเบิ่งเวที เวทีใหม่หมดหนี้เนาะ เวทีใหม่หมดหนี้นะคะ ก็ไปเบิ่งน้องแก้ม แชมป์ร้อยสามสมัย อู้ เก่งคือกันร้องเพลงเพราะ เสียดายนะคะ เพลงสุดท้ายที่เลา ที่เลาจับได้เนาะ เสียดายมากมากเลย เพราะว่า เสียงเลาบ่ถึงค่ะพี่น้อง เสียงเลาบ่ค่อยถึงปานใด ส่วนน้อง น้องผู้ชายที่มาเป็นแชมป์ใหม่นั่น เสียงดีแรง หนุ่มสงขลาเนาะ ผู้บ่าวน้อยอายุสิบหกปี แต่ว่าก็อยากให้เลาได้อยู่ดอก เพราะว่าพ่อเลาป่วยนะคะ น้องแก้มก็อยู่ด้นแล้ว แต่ว่าเลาก็ เลาก็เสียงดีค่ะน้องแก้มนี่ อ่า เบิ่งย้อนหลังแล้วนะคะ สำหรับไมค์หมดหนี้เลาก็บ่ธรรมดาเนาะน้องแก้ม กรรมการถึงกับหลั่งน้ำตาพู้นเดะทุกคน อืม ก็เสียดายอยู่ แต่ว่าเลาก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะน้องแก้มเนาะ ได้เงินไปหลายค่ะทุกคน ได้เงินไปหลายแรง กรณีของน้องแก้ม <chuckles> เทิงกินข้าวนำเทิงเว้านำ <chuckles> <chuckles> ค่ะ หิว ยี่สิบนาฬิกานะคะมื้อนี้ อย่าลืมเด้อค่ะไปร่วมร้องเพลง ไปเป่าเค้กวันเกิด ของน้องแอ้ม อยู่เขาใหญ่ <chuckles> ส่วนยายก็สิเบิ่งทางออนไลน์เอาดอกนะคะ เป็นกำลังใจสิร่วมอวยพรทางออนไลน์เอาเนาะ ไปบ่ได้เนาะ ก็ยังต้องเฮ็ดงานอยู่ มื้อนี้วันพฤหัส มื้ออื่นวันศุกร์ก็ยังต้องเฮ็ดงานอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็สิไปตามใจเจ้าของบ่ได้ แต่ก็จะส่งกำลังใจไปนะคะ ร่วมอวยพรออนไลน์นำ มื้อเช้าก็อวยพรไปเทื่อหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงร่วมอวยพรอีกเทื่อหนึ่ง คงจะมีการถ่ายทอด อ่า คงจะมีการไลฟ์สดอยู่นะคะ ก็คงจะเข้าไปอวยพร ร่วมอวยพรในไลฟ์สดของน้องนะคะ อืม เอฟ ซี แฟนคลับก็คงจะหลายประมาณหนึ่งเนาะที่ไปร่วม สำหรับคนรักน้องนะคะ อืม
จุด หอม
ค่ะ
ได้เอาแค่ตู้เย็นไว้แล้วแต่บ้านกินกิน
บอกพี่เขาถามพี่เขาหรือยังว่าพี่เขาพร้อมยัง
บ้านกินข้าวยังอ่ะ
ยังครับผม
ไปกินข้าวลูก
<chuckles>
พอดีท่านก็ให้ออกไปด้วยแล้วครับก่อนครับผม
มาเหรอ อยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้นั่งไลฟ์อยู่ น่าเป็นกินข้าวอยู่
ตามหอม
มื้อนี้มีบักสีดาไฟแดงนำ <chuckles> แซ่บ
ป้าจะไปรับ
เออก็มีแต่ว่า
ให้แม่ไปด้วย
ไม่
วันวันเราไป
ผมแค่ยืน
โอเค เพื่อนมาถึงแล้วใช่ไหมนี่ แต่เพื่อนจะมานี่อยู่แล้วใช่ไหม
จะมาตอนบ่าย
เราจะไปกินไปกินข้าวไปรอที่ร้านอาหาร เพื่อนจะไปกินข้าวที่นี่ใช่ไหม แต่แม่เพื่อนเข้ามานี่อยู่แล้วเดี๋ยวแม่ไปเจอเพื่อนก่อน
เธอกินข้าวหรือยัง
กินเราข้างนอก
หือ เธอกินข้าวหรือยัง กินเถอะ
ตัวเองกินยังอ่ะ
<chuckles> เธอกินเถอะ เธอไม่ต้องห่วงเรา
แล้วบ้านอย่างสาวบอยสาวบอยรู้ว่าไปเรียน
ไม่รู้ค่ะ